สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ น้องมีพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แต่วันนี้ครับก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ มาตกนะครับยี่สิบกว่ารายการนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาดูพร้อมๆกันพี่จาก อี พี เย็นนี้นะครับจับมาแบ่งปันก็จะมาอีก สองสาม วันนะครับ จะมีเข้ามาใหม่นะ เย็นนี้ครับมาดูพร้อมๆกันครับนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เก็บได้รีบเก็บนะพี่นะ ราคากำลังขยับนะครับ นี่ฮะรายการนี้เปิดออกมาฮะ รายการนี้รายการที่หนึ่งครับ เนื้อผงธูปนะครับนะทำผิวโบราณนะครับ เลข code number หมายเลขห้าสิบเก้านะฮะ รายการนี้ขอที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับสอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะเอาไปพี่เอาวันนี้ผมพิเศษให้เลย ผมขอที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยยี่สิบบาท จะยกคู่สี่ร้อยอ่าขอสองยี่พอพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ สองนี่ รายการที่สองนี่ครับมา เลข code number หมายเลขหนึ่งเลยพี่นะครับปิดแผ่นทองนะครับตรงพุงนะ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะเลข code number หมายเลขหนึ่งขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับเนื้อขาวพุทธคุณนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สาม รายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะฮะทำผิวโบราณพี่นะเลข code number หมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่สี่นะฮะผมอนุญาตแกะแป๊บนะครับนะ รายการที่สี่นะครับพี่นะรายการนี้ นะฮะ เลข code number หมายเลขแปดสิบหกนะรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อศิลาแลงหรือเปล่านะครับ รายการนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าครับโอ้โหรายการที่ห้าฮะ รายการที่ห้ารายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะพี่นะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่พี่นะครับนะเลข code number นะครับหมายเลขสิบสองรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่พี่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะตะกรุดห้าดอกนะครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่หกครับโอ้โหรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะโรยผงงาช้างตะกรุดห้าดอกนะพี่เลข code number หมายเลขแปดสิบสองครับรายการนี้เปิดปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเปิดปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเปิดออกมาพี่ รายการที่เจ็ดเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตอุดโค้ดนะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบสองนะครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบสองนะรายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผา นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะกำไลข้อมือเงินแท้นะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองนะครับด้านหลังอุดมวลสารนะพี่นะนี่ฮะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับเอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะพี่นะรายการนี้เนื้อ two-tone นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากรรไกรแป๊บนะครับพี่นะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone นะครับนะด้านล่างเป็นเหมือนชั้นหมากนะฮะ เหมือนกระเบื้องนะครับนะด้านหน้าเป็นองค์ขาวพุทธคุณเลข code number เลขเจ็ดสิบสองรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะ two-tone ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ เก้านะครับต่อมารายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่รายการนี้โอ้โห ได้เนื้อดินเผาพี่รายการนี้ได้เนื้อดินเผานะพี่นะรายการที่สิบนะครับปิดแผ่นเงินแท้เลข code number หมายเลขสิบสามนะครับนี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานหรือเปล่าพี่นะครับ เนื้อดำใบลานเนื้ออ๋อเนื้อเกสรนะพี่นะที่ออกเหลืองๆนะเนื้อเกสรนะครับเลข code number หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนะเจ็ดสิบเอ็ดนะรายการนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดนะฮะทำผิวโบราณนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับโอ้โห รายการที่สิบสองพี่รายการนี้นะฮะเนื้อขาวพุทธคุณนะครับรายการที่สิบสองเนื้อขาวพุทธคุณนะกำไรข้อมือเงินแท้เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามรายการนี้เนื้อดำใบลานนะครับปิดแผ่นเงินแท้นะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสามนะครับปิดแผ่นเงินนะนี่เลข code number หมายเลขยี่สิบสามนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ด ในรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อ นี่ฮะ เป็นเนื้อชั้นหมากหรือเปล่าพี่นะ นี่ฮะโรยผงมุกสามสามกษัตริย์พี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับโรยผงมุกนะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าโอ้โห รายการที่สิบห้ารายการที่เปิดมาเป็นเนื้อ two-tone นะครับเป็นรายการ top นะพี่นะตะกรุดเงินห้าดอกเลยรายการนี้เป็นตะกรุดเงินห้าดอกนะพี่นะรายการที่สิบห้านะครับนะเลข code number หมายเลขเก้าสิบนะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนื้อเขียวมรกตหน้ากระเกสรนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบ หกนะครับและสิบห้า สิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะสิบหกรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะ ปิดแผ่นเงินนะครับเลข code number เลขเก้าสิบอ่าเก้าสิบเอ็ดพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับปิดแผ่นทองเลข code number หมายเลขสี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่พี่รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยอ่ะสองร้อยห้าสิบก็ได้พี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบ เจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับโอ้โหรายการที่แปดมาเป็นองค์ top อีกแล้วฮะรายการนี้เป็นเนื้อดินดินเผานะวัดท่าสะแบงนะครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงอุดตัวโค้ดด้านหลังนะครับนี่โอ้โหเลข code number หมายเลขสิบเก้านะฮะเลข code number หมายเลขสิบเก้าพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้ รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าโอ้โหรายการที่สิบเก้าเปิดออกมาเป็นเนื้อขาวพุทธคุณตะกรุดทองคำแท้นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อขาวพุทธคุณตะกรุดทองคำแท้นะครับนี่ รายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบสี่ครับนะน้องขอที่ นะครับน้องขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับจัมโบ้นะนี่จัมโบ้สองนะพี่นะน้องขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ สิบเก้านะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะ ชุบนะชุบเก่านะครับนะทำผิวผิวผิวโบราณนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่เลข code number แปดสิบหกฮะคู่ละสี่ร้อยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับโรยผงสามกษัตริย์นะครับเลข code number เลขแปดสิบสองครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการยี่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับ นี่ฮะโอ้โหนี่ด้านหลังครับ ตะกรุดห้าดอกครับด้านหลังตะกรุดห้าดอกนะพี่นะรายการนี้นะพี่นะรายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่นะครับรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสามครับโอ้โหยี่สิบสาม อี พี นี้เป็น อี พี อัปเดตนะพี่นะ รายการยี่สิบสามพี่รายการนี้เนื้อพายดำใบลานนะครับเลข code number นะครับหมายเลขหกสิบเอ็ดโรยพอยต์เสกด้านหลังพี่รายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับโอ้โหมาแล้วฮะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการนี้เป็นรายการหุ้มทองคำแท้นะครับหุ้มทองคำแท้นะครับรายการนี้นะครับพระปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่มหาศิลานะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับปิดแผ่นทองคำแท้นะรายการนี้ขอที่ หนึ่งพัน บาทนะครับขอที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการยี่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะครับนะตะกรุดทองคำพี่นะเนื้อผงขาวพุทธคุณตะกรุดทองคำเลข code number หมายเลขหกสิบเอ็ดนะฮะเลข code number หมายเลขหกสิบเอ็ดนะพี่รายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการยี่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหก รายการยี่สิบหกครับนี่โอ้โหมาแล้วครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงตะกรุดทองคำครับรายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทเท่าเท่ากันนะพี่นะทำไมถึงไม่มีอย่างนี้เพราะไม่สามารถตอกได้นะพี่นะฝังได้อย่างเดียวนะเพราะเนื้อดินเผานี่แตกแตกเลยนะพี่นะถ้าหล่นแตกเลยคือเป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับเพราะเป็นเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินนะครับจะไม่นิยมฝังนะครับนะจะฝังเลยนะครับนี่ รายการนี้ได้คนเบอร์สามสิบหกรวมกันที่เก้าด้วยพี่โอ้โหนะจัดไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะโอ้โหเดือดเดือดครับนะใครชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ